สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า TRIUMPH Bonneville T หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เลขไมล์เพียง สองพัน กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียว จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลย เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมา สองพันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์ครับ สวยใสเหมือนใหม่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน กุญแจครบ สอง ดอกครับ มาฮะ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลยครับ แผงคอบนเดิม ตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์จะเป็นแฮนด์เดิมนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมนะฮะ คันนี้ยังเป็นมือคลัตช์มือเบรกนะฮะ เป็นของเดิมไม่คดไม่งอแน่นอนกระปุกมันเบรกสวยใส ไม่มีต้องบอกว่าไม่มีรั่วซึม ประกับคันเร่งครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางเลยครับ ชุดสีถังเดิมสวยครับ ไม่มีขนแมว ไม่มีลักยิ้มนะฮะ แล้วก็ฝาถังสวยไม่มีคราบสนิม ยางกันรอยด้านข้างเดิมมีมาให้ครบครับ เบาะนั่งคันนี้ยังคงเป็นหนังเดิม ไม่มีขาด ไม่มีรูเลยครับ ที่จับด้านท้ายเดิมสวย ไม่มีรอยครับ ด้านหน้า คันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิม โคมไฟหน้าเดิมสวยใสเหมือนใหม่ครับ แทบไม่มีรอยหิน บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้ายังคงมียางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ นี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนครับ ขอบล้อด้านหน้ายังคงเป็นสีเดิมนะฮะ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ ซี่ลวดสวย ไม่มีคราบสนิม จานเบรกด้านหน้า สองพัน กิโลเมตรแท้ ต้องเป็นแค่รอยแบบนี้นะฮะ กระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีรอย คาลิปเปอร์เดิมสวยครับ มาครับ คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะฮะ รวมถึง skid plate กันกระแทกด้านล่างเป็นของแต่งเช่นเดียวกันครับ คอท่อสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับ คันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่ง ฝาวาล์วสวยครับ ไม่เคยเปิดนะฮะ ไม่มีรั่วซึมนะครับ กาวคีบเครื่องสวยครับ สีไม่มีผุพองแข็งเครื่องครับ ไม่มีรอยแม้กระทั่งล้มแปะ พักเท้าฝั่งขวายางเต็มครับ ขาเหยียบเบรกหลังครับ ไม่คดไม่งอ ไม่มีสึก ไม่มีรอย คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งครับ จากแวนไฮฮะ มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่ง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีครับผมไม่มีสะดุดแน่นอน สวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ขาวใสเหมือนใหม่ขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันครับซีรั่วสวยไม่มีคราบสนิมเลยยางหลังครับเดิมติดรถจากศูนย์ สองพัน กิโลเมตรแท้ต้องเต็มแบบนี้นะฮะไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาครับคันนี้ นะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยคันนี้มี rack ด้านข้างคันนี้มีกระเป๋าไหม ไม่มีนะอ่ะมี rack ด้านข้างเป็นของแต่งมาให้ด้วยครับตัวท่อ Vance and Hines ด้านซ้ายไม่มีรอยเลยครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วย แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยแม้กระทั่งล้มแปะนะฮะคีบเครื่องสวยสีไม่มีผุพองฝาวาล์วครับไม่มีรั่วซึมครับ crash bar ฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยนะครับตัวคอท่อไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินมาล้มรอยสไลด์เลยครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสกับด้านขวานะฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน ขอไปครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นรถยนต์ทุกรุ่นครับถ้าคุณมองหา Triumph ไม่ว่าจะเป็น ที ร้อย ที หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือรุ่นไหนก็ตามเรามีเลือกจำนวนมากครับมาครับ Thunderbike นนทบุรีแล้วเจอกันสวัสดีครับ